ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ อืม ตอนนี้ยายก็ตื่นเช้ามาทำคลิปก่อนเนาะ เมื่อคืนนี้ตรงที่เราฉลองกัน ในเบาะในสระตรงนี้ เพราะรักรีสอร์ท เอ้า ไม่มีใครมา ไม่มีใครมาเก็บจานเนาะ เอ้า พี่อาบน้ำแล้วบ่
อาบล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้แล้วไป
น้ำกาแฟก็ยังไม่ร้อน
แล้วไป ขึ้นไปดูข้างบนก่อนเนาะ
ยายขึ้นมาแล้ว
ยายก็ยัง
ให้ยายลองอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนะ
เฮ้ย ไม่เอา
ฮะไม่เอาไอ้สั้น
อืม
สวัสดีนะ
เอาที่ไหน
คุณบรรจงค่ะ
มองเห็นอะไร
เอ็น เอ็น นะคะสตอรี่นะคะ
เอ็นเอ็น
อ่าเดินทางปลอดภัยจ้านะคะขอบคุณค่ะนะคะ เนี่ยตอนนี้ยาย
โอ้พี่ยายแต่ว่ามันบ่ บ่เห็นหุ่ง
อีหยัง
มันไปบ่ไกล
มันไปบ่ไกลบ่
มันริบหรี่ มันบ่มีวิวเนาะ
อ๋อ มันบ่มีวิวอันนี้ยายมันมันต่ำเด้มันก็เลยไม่เห็นวิวไง
อืมต่ำมันบ่
อะไรตกลงแอนกับลุงพันธุ์นอนห้องเดียวกันคนละเตียงไหมค่ะค่ะว่าจะโอ้ยเจ้ากะสร้างว่า เอ้ยยาย
โอ้โห เขานอนคนละ นอนคนละที่ไม่ได้นอนด้วยกัน
อันนั้นหยอกกันเล่นเฉยๆ
อันนี้ ไม่มียานวดแข็งเนาะ
จะไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวไปนวดที่บ้านเรา
ผมอะ ยายยังไม่ทันได้
อ่า
ทำอะไรเลยตื่นแล้วก็ออกมายังไม่สวยค่ะ
ยังไม่สวยค่ะ
ไม่อยากเข้าหน้ากล้อง
ยังไม่สวยเลยไม่อยากออกแล้วกล้องแล้วค่ะ ยายบอกว่ายังไม่พร้อมนะคะ
หูมะขามบ่
เพราะว่ายายรองเนี่ยต้องสวยเลือดนะคะถึงจะออกกล้องนะคะ เอฟ ซี โอ้ยหยอกหยอกกันเล่นค่ะ ฮะ ฮะมะขาม
อืม
ไม่ค่อยจะกินมะขาม เป็นไงไม่ได้ปวดท้องหรอก มะขามมะม่วงเลยลูก ปวดเหรอ ปวดท้อง โอ้โห ยายาใหม่เนาะตอนเจ็บแตกค่ะค่ะ
อะไรนะ
ทำจนตดแตกนะคะเมื่อคืน น่าอยู่เนาะที่พักคืนละเท่าไหร่คะอ๋อก็มีมีหลาย
ดอกไม้อีหยังคืองามแท้
ราคานะคะหกร้อยนะคะเตียงเดียวนะคะแล้วก็ประมาณนี้สองเตียงก็หกร้อยนะคะ
เพราะรักรีสอร์ท ชื่อนะเพราะรักรีสอร์ทนะคะ ถนนหนทาง รีสอร์ทนี้มีแต่มะขามค่ะ ฮะ ทางเข้ามา มีแต่ดอกไม้ สวย เป็นกำแพงเลย เป็นต้นนะ เป็นกำแพง เพราะรักรีสอร์ทนะคะ วันนี้ วันนี้ว่างค่ะ เบอร์โทร เบอร์โทรนะถ้าใครเข้าอยากเข้ามานอนหรืออยากเข้ามาพักก็ เบอร์นี้ค่ะนะคะ ดอกอันนี้เหมือนดอกชมพู่ แต่ไม่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ดอกชมพู่แต่เหมือนค่ะ ให้ดูรอบๆ เป็ดน้อย นั่งเล่น ให้ดูมัน น้องใบบุญจอดอยู่นี่เด้อ
อ๋อดิ่งจ้ะแม่
จ้า
นะ
เอาเมื่อคืนนี้คือสีชมพูว่ะ
ใคร
มันเป็นสีม่วงได้ไง
ใครอ่ะ
ห้องแอนอะ
นู่น ห้องไอ้พันสีชมพู
โอ้ บอก
เออห้องหวานแหววด้วย
ห้องหวานแหววแม่มีความรัก
มีความรัก
อืม เอาวางไว้เอาขึ้นเลยเหรอ
ตั้งไว้ตรงนี้
เป้าเอาวางไว้ในห้องเลยเราจะได้ไปหาถ่ายอะไร
ทำไมแม่ อ๋อในกระเป๋าไม่มีอะไร
ชิดเขาไปสายเอาเข้าไว้ที่ห้อง
อ้าวบอก
อืม
เอาไปสายบอก แม่ไปแอบดูแอบดูผู้บ่าวบอก
อืม เดี๋ยวไป โอ้โหห้องคุณพันนี่
นึกว่าจะไปแต่เช้า
เปล่ายังเขายังไม่ตื่นเลย
เอา
ว่างเราจะ
ก๊อกก๊อกก๊อก
คุณป้าจำลองเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนึงผมขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึงครับ ขอเวลาส่วนตัวแป๊บนึงเดี๋ยวผมไปเด้อ
ไม่ได้ไปคอยอยากมาถามเจ้าเฉย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเวลาห้านาทีแป๊บนึงเดี๋ยวผมออกไปหา ผมกำลังคุยโทรศัพท์อยู่
ๆอุ้ยตกใจ เพื่อนคุยโทรศัพท์เนาะ เพื่อนมีส่วนตัวเยอะ <laughs> เลขานี่เพื่อนมีส่วนตัวเยอะเพื่อนคุยโทรศัพท์เพื่อนวะ
อะไรแม่ อืม
เออ ตอนนี้ไม่กล้าแยมแล้วเลขานี่ไม่มี ไม่มีเวลาให้เฮาเนาะ คุยผู้สาวเฉยเลย
เออคุยกับผู้สาว
อืม
นั่นแหละ
ดอกสะแบงนี่ไงค่ะ
มีผู้สาวแล้ว
เขามีผู้สาวแล้ว
อุ้ย ใครใครขึ้นไปทำอะไร อ๋อนี่
อันนี้มันคือมีสองแนวอ่ะ อันนี้ลีลาวดี ทางนี้
ตื่นมาก็เจอ
ทางนี้ก็เป็นทางนี้โอ้แปลก
น้องพลอยกินพิซซ่า พิซซ่ามันนิ่มเลยนะ
ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ